สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป Q&A นะครับ คือมีหลายคนนะครับถามผมว่า Black Light นะครับสามารถตรวจพระสมเด็จได้หรือไม่นะครับ ต้องบอกว่า ฟังไปนะครับ ทั้งหมดนี้สามารถอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ครับเดี๋ยวเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ แต่ลองฟังข้อมูลและพิจารณาเอาครับ อันดับแรกสิ่งที่ทุกท่านจะต้องรู้จักก่อนนะคือว่า Black Light คืออะไรครับ นี่นะครับ Black Light คืออะไรครับ สีไหมครับ Black Light นะครับเป็น แสงที่มีความยาวคลื่นแสงนะครับความยาวคลื่นแสงนะ ใกล้เคียงกับแสงอุลตราไวโอเลตนะครับหรือเรียกว่าแสงเหนือม่วงเพราะฉะนั้นสีต้องเป็นสีอะไรครับ นะครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยไฟ black light ครับจะเป็นไฟสีม่วงนะครับ จริงๆแล้วในกล้อง ขนาดเล็กนะครับที่ 30x ที่ผมใช้นะครับกับ 60 นะครับก็มีไฟ black light เช่นเดียวกันครับ นี่นะครับเห็นไหมครับสีม่วงนะครับฉะนั้นก่อนอื่นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจคือ black light กำเนิดจากไฟที่มีสีม่วงนะครับ ซึ่ง เมื่อเราทราบตรงนี้แล้วเราก็ต้องไปดูครับว่าปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ black light ทำอะไรบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับเด็กวัยรุ่นโอ้โหรู้จักดีเลยนะครับเพราะว่าเวลามีกิจกรรมแสงสีนะครับแล้วเอาไฟ black light ไปใช้เนี่ยนะครับก็จะมีจุดที่สะท้อนแสงเรืองแสงออกมานะครับได้คราวนี้สิ่งที่เรืองแสงได้ ในธรรมชาติและในสิ่งสังเคราะห์ นะครับก็จะมีอย่างเช่นธาตุฟอสฟอรัสนี่ก็เรืองแสงได้นะครับของบางอย่างที่เรืองแสงได้เนี่ยเพราะว่าธาตุเหล่านั้นเนี่ยรับพลังงานมาแล้วคายพลังงานออกเวลาคายออกครับมันเขาเรียกว่ามันจะมีเปลี่ยนลำดับของอิเล็กตรอนมันก็ออกมาเป็นสีต่างๆคราวนี้ลักษณะของสีที่เรืองแสงมาเนี่ยนะครับ มีอะไรแล้วอะไรบ้างที่เรืองแสงนะครับเดี๋ยวเราลองไปชมกันครับว่า มีอะไรบ้างครับที่สามารถเรืองแสงและทดสอบได้ครับ เอานะครับก่อนอื่นเรามาดูที่นี่ครับ เสื้อผ้าครับที่เป็นเสื้อขาวเหมือนกันนะครับแต่พอผมส่ง black light มาครับเห็นไหมครับอะไรเกิดขึ้น ซ้ายมือนะครับขาวเหมือนกันครับแต่ว่าจะออกเป็นแสงสีฟ้าครับแต่ขวามือนะครับคือผมมองเนี่ยจะชัดครับจริงๆแล้วจะออกเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับก็คือเรียกว่าไม่สะท้อนแสง คราวนี้ที่ เป็นสีขาวนะครับ ที่ฉายไปเหมือนกันอีกอันนึงเป็นสีม่วง อีกอันนึงออกเป็นเนี่ยม่วงนะครับม่วงอ่อน อีกอันนึงออกเป็นสีฟ้านะครับ สาเหตุเพราะว่า เสื้อตัวนี้นะครับเป็นสีขาวที่มีการฟอกขาวครับ สารฟอกขาวนั้นจะให้การเรืองแสงครับเห็นไหมนี่ฉายมาเหมือนกันนะครับ จะเรืองก่อนแล้วอีกอันนึงก็จะเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วจะออกม่วงด้วยซ้ำ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูที่สารต่างๆนั้นด้วยครับ ต่อมานะครับไฟ black light ครับใช้ทดสอบธนบัตรครับ ก็คือในธนบัตรนะครับ จะมีเขาเรียกว่าเส้นใยเรืองแสงครับ คือพวกนี้เช่นเดียวครับ เมื่อรับพลังงานนะครับ จาก black light ครับก็จะเรืองแสง ส่วนใหญ่เวลาเรืองแสงก็จะเห็นเป็นสีอะไรครับ เขียวฟ้าส้มจะสว่างขึ้นมาเลยนะครับ เป็นการเรืองแสงแต่อย่างไรก็ตามครับ จะต้องกำเนิดจากอะไรครับ จากไฟสีม่วงครับนี่นะฮะต้องกำเนิดจากนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นในธนบัตรนะครับนี่ นะครับ ชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีอย่างอื่นครับที่เรียกเช่น สารเรืองแสงครับ พวกนี้นี่ครับเมื่อรับพลังงาน อันนี้คือเพลินเมื่อกี้เขาเห็นไปแล้วนี่นะครับ เมื่อรับพลังงานครับ ก็จะเรืองแสงได้นะครับนี่สารเรืองแสงนะครับ ก็เป็นปกติครับ ปกติพวกนี้นะครับ ถ้าอยู่กลางแสงแดดคล้ายๆกับพรายน้ำนาฬิกาครับ แต่เมื่อเราอัดแสง black light เข้าไปครับ เมื่อออกมาปุ๊บก็จะเรืองแสงทันทีนี่ผมไม่ได้ปิดห้องมืดด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มสีเรืองแสงครับ เมื่อผมฉายมาปุ๊บนะครับ เอาออกก็จะเรืองแสงนะครับ พวกนี้คือเมื่อรับพลังงานแล้วคายพลังงานออกมาครับ เมื่อคายพลังงานออกก็จะค่อยๆหมดไปนะครับ ก็จะกลับสู่สภาพปกติ ซึ่งเหล่านี้นี่ครับ นะครับ ทดสอบได้ก็ใช้ไฟ black light ฉายนะครับ สักพักหนึ่งเอาออก ก็จะเป็นเรืองแสงได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูครับว่าสารใดบ้างที่เรืองแสงนะครับ ดูต่อนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเหลืองครับ ผมเอาน้ำมันเหลืองนะครับ ทาที่นิ้วครับ ทาไปเลยนะครับ แล้วก็ ทานะครับ จากนั้นครับผมปิดไฟครับ ก็ไม่มีอะไรมืดนะครับอันนี้ผมใช้ black light ฉายครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า นิ้วผมนะครับเรืองแสงนะครับ นี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เป็นกลุ่มเพียงแค่เป็นสารเรืองแสง แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย black light นะครับ หนึ่งนี่ก็คือว่าต้องใช้ไฟสีม่วงนะครับ หรือไฟที่มีความยาวคลื่นแสงนะครับ เป็นแสงอุลตราไวโอเลตนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เวลาฉายนี่ต้องอาศัยความมืดด้วยนะครับไม่ให้ความสว่างที่จะมองเห็นนะครับ แล้วถึงจะเห็นแสงที่สะท้อนนะครับ คราวนี้เวลาเราดูอย่างกระดาษนะครับ กระดาษเนี่ยเช่นกันครับ ถ้าผ่านการฟอกขาวมานะครับ เนี่ย เราก็ใช้กระดาษสารฟอกขาวมันก็จะสะท้อนแสงสีฟ้าออกมาให้ นะครับ เหมือนกับเสื้อเมื่อกี้เนี่ยนะครับ หรือ สีสะท้อนแสงอย่างพวกนี้เห็นไหมฮะ นี่ก็เป็นหมึกสีสะท้อนแสงผมเขียนก็สะท้อนแสงอันเนี้ยเด็กๆเล่นกันเยอะนะครับ ขีดก็สะท้อนแสงแล้วนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าดู นั้นการสะท้อนแสงได้นะครับเป็นเรื่องของสารเป็นเรื่องของเคมีนะครับถามว่า และแคลเซียมคาร์บอเนตสะท้อนแสงไหมหรือเรืองแสงไหมต้องไปดูกันครับ อันนี้นะครับเป็นผงแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับซึ่งแคลไซต์เนี่ยก็เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเช่นเดียวกันครับ นะครับลองดูว่าถ้าแคลเซียมคาร์บอเนตครับ เราปิดไฟนะครับแล้วเราเปิดเลยครับ นะครับนี่เห็นไหมครับเป็นสีม่วงครับ เป็นดูที่ถุงนะครับดูที่ข้างในที่ผมฉายให้ดูนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตไม่เรืองแสงครับเมื่อแสงส่งมาเป็นสีม่วงนะครับก็จะเป็นสีม่วงนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ และนี่คือ สารที่มีคุณสมบัติเดียวกับแคลไซต์ครับ เพราะฉะนั้นไม่เรืองแสงนะครับและจะให้สีที่เป็นสีม่วงครับ ครับคราวนี้หลายคนถามว่าแล้วจะรู้ได้ไงล่ะว่าไฟนั้นเป็นไฟ black light ก็ง่ายนิดเดียวครับเมื่อ black light ใช้ทดสอบธนบัตรนะครับเราเอาไฟไหนส่องก็ได้ครับถ้าผมส่องมาปุ๊บแล้วเนี่ยนี่นะครับ ปิดไฟดูครับ แล้วปรากฏว่า เส้นใยเรืองแสงนะครับในธนบัตรนะครับเรืองแสงขึ้นมาก็แปลว่าไฟที่ผมใช้เนี่ยก็คือ black light ครับ ดูนะครับอันนี้ผมใช้ตัวนี้บ้าง นะครับอันนี้ก็คือเป็น กล้องที่เป็นแว่นขยายที่ผมใช้ประจำนะครับผมปรับไปสู่โหมด black light เห็นไหมครับ ก็เรืองแสงครับนี่ เช่นเดียวครับแต่ว่าเราต้องปิดไฟให้มืดนะครับถึงจะเห็นนะครับ แล้วก็ไฟที่สองก็ต้องเป็นไฟสีม่วงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนั่นก็หมายความว่าอะไรครับ ตัวกล้องขยายที่ผมใช้ตัวนี้นะครับก็คือ มีไฟที่เป็น black light อยู่ครับนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับก็ ง่ายๆครับก็คือเราเอาไปส่องธนบัตรเราก็รู้แล้วครับว่าไฟนั้นใช้ black light จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ black light ก็ไม่ค่อยสู้แสงครับเนี่ยผมเปิดไฟอยู่เนี่ย นับส่องก็ไม่ค่อยจะเห็นแล้วครับ เห็นเลือนลางครับเพราะฉะนั้นต้องปิดไฟถึงจะเห็น นะครับก็ต้องมืดด้วยนะครับนี่ผมปิดมืดถ้าผมปิดไฟ black light นี่คือ มืดหมดเลยนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือการทดสอบ นะครับ black light เพราะฉะนั้นสารที่จะเรืองแสงได้ในความมืดคืออะไรครับ ต้องเป็นสารที่เป็นธาตุที่สามารถรับพลังงานดูดซับพลังงานแล้วคายพลังงานออกมาได้ครับ นี่พวกกลุ่มสังเคราะห์ทั้งนั้นนะครับธาตุในธรรมชาติก็มีครับพวกที่เป็น อะไรอะ พรายน้ำพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไฟสีขาวนะครับเป็นนีออนเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่ได้เห็นการทำงานนะครับของ กลุ่มที่เป็นสารเรืองแสงนะครับอันนี้เราจะเปรียบเทียบไปดูว่าสารตัวนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ดูดซับพลังงานจากนีออนส่วนในนี้เป็นเส้นใยเรืองแสงหากรับแสงไฟที่เป็นไฟเนี่ยครับเป็นหลอดไฟโคมไฟฟลูออเรสเซนต์เหมือนกันเนี่ยนะครับผมปิด เห็นไหมสองชิ้นนี้ไม่เหมือนกันครับ ชนิดที่เป็นธาตุที่รับพลังงานจะเรืองแสงขึ้นมาในความมืดแต่ธนบัตรที่อยู่ข้างๆนะครับไม่เรืองแสงนะครับ ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ไม่เรืองแสงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าทั้งสองอันนะครับเมื่อได้รับพลังงานจาก black light ครับก็ได้หมดนะครับ ยิ่งตัวที่เป็นธาตุที่สามารถเก็บพลังงานไว้ได้เนี่ยก็จะเรืองแสงได้นานกว่า นะครับส่วนเส้นใยเรืองแสงในธนบัตรคือรับพลังงานปุ๊บก็คายพลังงานทันทีเมื่อเอาออกก็ไม่มีแล้วแต่สารเรืองแสงยังคงเรืองแสงอยู่นะครับ ครับเป็นไงครับพอชมแล้วอย่างที่บอกครับจุดเริ่มต้นตอนแรกนะครับก็คือท่านต้องรู้จัก black light ก่อนครับต้องรู้ก่อนว่าเป็นไฟสีม่วงเนี่ยนะครับต้องใช้นะครับ นะไฟนีออนนะครับไม่ใช่ black light นะเพราะว่ามันไม่ใช่ นะครับคลื่นความ ยาวแสงที่เป็น นะครับอุลตราไวโอเลตนะครับอันนี้ต้องรู้ด้วยนะครับไวโอเลตก็สีม่วงอยู่แล้วนะครับอุลตราไวโอเลตก็คือรังสีเหนือม่วงนะครับมีความยาวคลื่นที่ใกล้เคียงกันนะครับนี่คืออันดับที่1ครับอันดับที่2ครับ แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับไม่เรืองแสงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฉายไปนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตจะเห็นสีม่วง นะครับไม่เรืองแสง และหลายท่านนะครับบอกว่าใช้ค้นหาซากโบราณเนี่ยต้องบอกจริงๆแล้ว ผมนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปที่คุยกับนักขุดไดโนเสาร์นะครับดร.สุรเวชสุธีธรนะครับที่เคยบอกไปรอบหนึ่งเนี่ยท่านเป็นนักขุดไดโนเสาร์เลยนะครับ search ชื่อในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับท่านก็บอกว่าไม่เคยใช้ไฟนะครับ black light นะครับสีม่วงเนี่ยหากระดูกไดโนเสาร์เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันต้องไปดูแต่ว่าบางทีมันตรวจลายนิ้วมือก็ได้ครับตรงนี้แต่ก็ต้องไปฉีดผสมสารอย่างอื่นอีก เหมือนกันครับ ถ้าจะเอาให้เรืองแสงคำว่าเรืองแสงก็คือเรืองแสงเหมือนกับเส้นใยเรืองแสง นะครับ ถ้านอกจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่เรืองแสงนะครับ และที่สำคัญคือมันต้องกำเนิดจากแสงไฟสีม่วงที่เป็นแสงนะครับอุลตราไวโอเลต นะครับเท่านั้นเองฉะนั้นทุกท่านดูจากคลิปนี้แล้วนะครับสามารถเอาพิจารณาได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ แสงตัวนี้เนี่ยใช้ดูอะไรกันแน่แต่ที่ใช้แน่ๆนะครับใช้ตรวจธนบัตรนะครับเงินของเรานะครับ ลอตเตอรี่นะครับเหมือนจะมีเหมือนกันนะครับผมไม่ค่อยได้ซื้อก็ไม่ทราบนะครับส่วนอย่างอื่นนะครับเมื่อไม่เรืองแสงนะครับเราจะไปฉายดู เราก็เห็นความคมชัดน้อยลงนะครับส่วน คำถามที่ถามว่าจะตรวจได้หรือไม่เนี่ยนะครับก็ ในเมื่อมันไม่สามารถตรวจแคลเซียมคาร์บอเนตได้ซึ่งเป็นตัวธาตุสำคัญของแคลไซต์เนี่ยนะครับ เราก็ ไม่รู้ว่าเราจะไปใช้เพื่ออะไรนะครับแต่ถ้าบางท่านฉายไปแล้วพบว่าเจอแสงที่เรืองแสงขึ้นมาออกเป็นสีเขียวๆได้เนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้ว่าพระนั้น อาจจะเจอกับสารเรืองแสงเหมือนกับมือผมเมื่อกี้ที่เจอ น้ำมันเหลืองนะครับพอไปใช้ black light ฉายปุ๊บก็ มีสีเรืองแสงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เราก็ต้องไปดูอีกทีนึงเพราะว่าอย่างไรก็ตามสารเรืองแสงนะครับเป็นสารที่เกิดขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าธาตุเรืองแสงเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ธาตุหรอกครับมันก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นพรายน้ำนะครับเป็นหยกเรืองแสงพวกนั้นมีนะครับก็เป็นหินที่มีหลายธาตุครับจริง ตัวสตรอนเทียมแต่ไม่สตรอนเทียม 100% นะครับ เป็นสตรอนเทียมกับอีกธาตุตัวหนึ่งผมจำไม่ได้เป็นคนนะครับก็เรืองแสงได้นะครับแต่ว่าก็ต้องสะสมพลังงานเข้าไปอีกแล้วมีอีกหลายชนิดครับ ที่เป็นธาตุเรืองแสงแต่เรืองแสงนั้นต้องเรืองแสงด้วย นะครับสีอุลตราไวโอเลตเพราะฉะนั้นอย่างนี้นะครับซื้อเล่นได้นะครับเด็กๆเล่นเยอะนะครับ ครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับคลิปที่เป็น Q&A ตอบคำถามนะผมได้ตอบและอธิบายด้วยหลายหลักการแล้วนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้นะครับเราก็พูดว่ากันตามสิ่งที่ทดสอบได้พิสูจน์ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่ว่าขอให้ท่านคิดด้วยความเป็นเหตุเป็นผลและลองพิจารณาดูนะครับ สวัสดีครับ